นี่ร้านไทยนะครับ จะมีตุกตุกจอดอยู่ด้วยนะครับ ตุกตุกนะครับ คุณผู้ชมครับ ที่นี่ เซี่ยงไฮ้พลาซ่านะครับ ที่เมือง lasvegas นี่สี่โมงครึ่งนะครับ จะเป็น chinatown แห่งใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นคนจะเยอะมากนะครับ รถ ไม่มีที่จอดนะครับ คนก็มายืนเข้าแถวรอเข้าร้านอาหารนั้นเยอะนะครับ นี่ผมมาร้านจีนนะครับไชน่ามาม่าดูก็แถวรอเยอะมากเลยนะครับ นี่เมนูของร้านนะครับ นี่บรรยากาศของร้านนะครับ
That's the honey, honey. Egg.
หลังจากเข้าไปกินเสร็จแล้วนะครับ รถก็เต็ม รถก็เข้ามาอีกเพียบเลยนะครับ ตรงนี้เป็นที่ใหม่ก็หาที่จอดรถยากนะครับ ร้านอาหาร เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ร้านไทยก็มีนะครับ อยู่มุมนั้นนะครับ ชื่อวีระไทยนะครับ ส่วนฝั่งโน้นก็จะเป็นออฟฟิศอื่นๆนะครับ ร้านค้าอื่นๆ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็จะเป็น chinatown เก่านะครับ
Oh, that's the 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 Thai the Thai.
อ๋อ
Is a train? It's a train.